ตั้งแต่มีวงมาน่าจะประมาณ เจ็ดแปด ปีเพิ่งจะได้ปล่อยอัลบั้มแรกครับอัลบั้มเต็ม
คือจะบอกว่า
แต่อัลบั้มนี้ก็ก็ประมาณสี่ปีครับที่ทำ
สี่ปีเรารู้สึกว่าคำว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันแทนอะไรได้หลาย ๆ อย่าง มัน relate กับคำว่าอ่าอย่างเช่นการเริ่มต้นของพวกเรา เวลาได้เริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ มันก็จะรู้สึกแบบตื่นเต้น รู้สึกสนุก รู้สึกมี passion ที่จะทำไปกับมัน
มากับอัลบั้มแรกแล้วคนจะบอกว่า
อัลบั้มแรกครับอัลบั้มเต็ม
แล้วเพลงที่ผ่านมา
เพลงที่ผ่านมาแอบเอามารวมด้วยครับ
อ๋อ
ใช่ เป็นช่วงแบบเพลงยังไม่เก่ามาก
ทำไม น่ะชื่ออัลบั้มว่า
วันเปอร์เซ็นต์ครับ
วันเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะทำไมยี่สิบเอ็ดเพลงเลยคะ
โอ้มันมีเพลงเก่าๆด้วยครับ
ตอนแรก
ก็เลยรู้สึกว่าถ้าถ้าเราปล่อยมาแล้วมันไม่เยอะ
อ่า
มันคงไม่มีอะไรที่ทำให้คนรู้สึกแบบว้าวขนาดนั้น
ใช่ ก็เลยก็เลยช่วงทำก็ทำเพิ่มครับ เหมือนพอทำไปเรื่อยๆ เราก็รู้สึกว่าเพลงน่าจะไม่พอ เพราะเราเหมือนเริ่มเริ่มมีไอเดีย เริ่มมีอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ก็เลยทำไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วมันก็ค่อยๆงอกขึ้นมา แล้วก็เลยแบบโทรไปบอกค่ายว่าขอเพิ่มเพลงได้ไหม ของงบเพิ่มอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ใช่
แล้วค่ายก็บอกว่าโอเค
ใช่ ค่ายก็โอเคครับ เพราะว่านานๆปล่อยที
อ่า
ใช่ เพราะว่าเราใช้เวลา โอ้โห ตั้งแต่มีวงมาน่าจะประมาณ เจ็ดแปด ปีเพิ่งจะได้ปล่อยอัลบั้มเต็ม
อืม
เพราะว่าคนอื่นเขาก็ออกไปกัน สองสาม อัลบั้มแล้วนะเพื่อนๆเรา
ใช่อัลบั้มนี้ก็ก็ประมาณสี่ปีครับที่ทำ
สี่ปี ใช่
วันเปอร์เซ็นต์เนาะ
วันเปอร์เซ็นต์ เรารู้สึกว่าคำว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันแทนอะไรได้หลาย ๆ อย่าง มัน relate กับคำว่าอ่าอย่างเช่นการเริ่มต้นของพวกเรา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันคือจุดเริ่มต้นของพวกเรา แล้วเราก็รู้สึกว่าเราเริ่มต้นอยู่เสมอ เราไม่เคยไปถึงจุดที่แบบเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเราชอบความเป็น วันเปอร์เซ็นต์ เราชอบการเริ่มต้น เวลาได้เริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ มันก็จะรู้สึกแบบตื่นเต้น รู้สึกสนุก รู้สึกมี passion ที่จะทำไปกับมันนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าคำว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มัน relate กับความเป็นเราได้ดีในเรื่องของอ่าอย่างเช่นเวลาคนที่ยังไม่เคยรู้จักเราอ่ะ เราเขาจะเห็นแค่ วันเปอร์เซ็นต์ ของเรา ใช่ เราเรารู้สึกว่ามันเป็นคำที่ดี แล้วก็เป็นอ่าเรื่องของภายนอกได้ดี การที่คนจะได้เข้ามารู้จักเราจริงๆ อาจจะต้องเรียนรู้มากกว่านั้น เพราะว่าสิ่งที่ได้เห็นอาจจะเป็นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเขาอะไรเงี้ย เรายังมีอีกเก้า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ใช่ อะไรประมาณนี้
จะถามว่าเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์จะ
ก็เหมือนกันเลย เหมือน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลย แค่ แค่ แค่เขียนว่า แค่เขียนว่าเป็นเวอร์ชันสอง
อ๋อ
ไม่ใช่ ก็จริงๆผมว่าคนเรามีหลายแง่มุมเนาะ
อ่า
หลายแง่มุมก็รู้สึกว่าอ่ะถ้าเกิดเปรียบเทียบง่ายๆ อย่างเช่นแบบพี่ๆเห็นผมอ่ะอาจจะคิดว่าอ่าแบบ look แบบ bad bad อะไรเงี้ยครับ กินเหล้าอะไรเงี้ยครับ ใช่ แต่จริงๆไม่ใช่กินเบียร์
อ่า
ไม่ใช่
เด็กดูอยู่เยอะอยู่ตอนนี้
<laughs> ขอโทษครับ ขอโทษ
เขาอาจจะเป็นแบบว่าลุกห้าวๆเออห้าวๆห้าว
อ่ะ look ห้าวๆ แต่ว่าตัวจริงก็แบบค่อนข้างเนิร์ด
ๆอ่า
ไม่ไม่ค่อยได้แบบห้าวอะไรขนาดนั้น ไม่ค่อยกากันเท่าไหร่ ใช่
เป็นเชิญ
แต่แบบ แต่แบบ
ผมว่า
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเซนก็คือตรงข้ามกับผม
ของผมคือหนึ่งเปอร์เซ็นต์คือดูพูดไม่เก่ง
อ่า แต่
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็คือไม่พูดเลย
<laughs>
มันคือความลงตัวเนาะ แล้วเพลงมันจะเป็นแบบว่าแบบ feel paradox อะไรอย่างนี้ไหมที่เราพูดอ่ะ
อ่าจริงๆจริงๆมันมีเพลงเพลงหนึ่งที่ใช้เป็นชื่อของอัลบั้มเลย ก็คือชื่อเพลง วันเปอร์เซ็นต์ เป็นแบบเนื้อหาประมาณว่าสิ่งที่คุณเห็นนะมันแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวแบบไว้แบบเจออีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย
อ่า
ใช่อะไรประมาณนี้
ฟังเพลงนี้ได้
ผมว่าฟันน้ำนมฟังทุกเพลงนะ
ฟัง
ไม่ว่าเพลงจะเป็นเพลงประมาณไหน
ตั้งแต่เพลงทรงอย่างแบดก็ก็ไม่ได้ทำมาเพื่อฟันน้ำนมอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่เพราะว่าเราเราแค่เราแค่รู้สึกว่าน้องๆน่าจะพอเขาเกิดมา ในยุใน gen เนี่ยครับเขาไม่น่ามี standard ของเขา เขาน่าจะเลือกฟังแต่สิ่งที่เขาชอบอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าทำประมาณไหนน้องๆน่าจะฟัง ใช่เราก็เลยแต่ว่าอัลบั้มเนี่ยจริงๆความตั้งใจของพวกเราคือตั้งใจสื่อสารไปที่แฟนเพลงโดยเฉพาะเลย เพราะว่าเราเราอยากให้แฟนเพลงรู้สึกว่า วันที่เรามีกระแสขึ้นมาเรายังทำตาม attitude เดิมของพวกเราอยู่ direction เดิมก็คือยังไม่ได้เปลี่ยนไปไหน ยังไม่ได้ทิ้งเพลงร็อกร็อกไปยังไม่ได้ทิ้งเพลงในแบบที่เราเคยเขียนไว้ไป เพราะว่าเราเราเรายังทำแบบเดิม ก็เลยอยากอยากให้อัลบั้มเนี่ยเป็นตัวเอ่อเป็นคำสัญญาที่เราจะให้กับแฟนเพลง ใช่ เพราะว่าเรารู้สึกว่าจริงๆ เราสามารถปล่อยซิงเกิลไปเรื่อยๆ ก็ได้ แต่ว่าเรารู้สึกว่าการทำอัลบั้มมันเป็นหมุดหมายที่ดี แล้วก็เป็นสัญญาทางใจให้กับแฟนเพลงว่าเรา มุ่งมั่นแล้วก็เราอยากทิ้งอะไรไว้ให้กับคนที่ฟังเพลงมากๆในเพลง
มันเหมือนเป็นการแบบรวมใจของของเรากับของแฟนคลับที่เคยเติบโตกันมาด้วยอะไร
เติบโตกันมาเราเราอยากโตไปด้วยกัน แล้วเราก็อยากทิ้งวิธีคิดอะไรไว้เป็นส่วนหนึ่งให้กับสังคมด้วย เพราะว่าเพลงของพวกเรามันมันมีเพลงทั้งที่มันเป็นเพลงเอ่อพ็อปแล้วก็มันเป็นมีเพลงที่เราเขียนเกี่ยวกับเรื่องชีวิตวิธีคิด ถ้าเกิดได้ฟังเดี๋ยวคงได้ฟังครับ ก็คิดว่าน่าจะรู้สึกว่าเราตั้งใจมาก ๆ แล้วก็ มันค่อนข้าง deep เป็นการเล่าเรื่องชีวิตของผมในตอนเด็ก ๆ จนโตด้วยครับ
เรื่องภาษา
แล้วอย่างพอเป็นแบบเป็นพวกเราฟันน้ำนมอะไรอย่างเงี้ยพวกเนื้อหาของเพลงอย่างเงี้ยในอัลบั้มใหม่ๆหรือว่าเพลงใหม่ๆซิงเกิลใหม่ๆ
ครับ ครับ
คำนึงถึงอะไรอย่างเงี้ย
จริง ๆ มันมีเพลงที่มันมีคำหยาบอยู่บ้างนะ แต่ว่าเราก็จะเป็นน่าจะเป็นเรื่องของทางสตรีมมิ่งที่จะต้องแยกเวอร์ชันใช่การเข้าถึงอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นเรื่องของเอ่อเป็นทางสตรีมมิ่งไปออนไลน์ไปอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นการใส่คำหยาบเข้าไปของพวกเราด้วย attitude มันไม่ใช่เหมือนแค่เราอยากจะพูดหยาบ แต่มันเหมือนการทำให้ถึงอารมณ์ของการการสื่อความหมายในประโยคนั้นๆ ใช่ เหมือนเวลาเราพูดอะไรแล้วมันแบบให้มันสื่อถึงอารมณ์มากๆอะไรเงี้ยครับ ใช่
เราสะใจ
ให้มันเข้าให้มันสะใจอ่าใช่ให้คนคนฟังรู้สึกแบบนั้น
บางทีแบบ เราอยากจะเกรี้ยวกราดแต่แบบมาคุณกับผมมันก็
เออคุณมาเจอกับผมหน่อยอะไรเงี้ยไม่ได้
มันก็แปลกๆนะ
แต่ว่าแต่ว่าก็มีการ
ใช่
classify ให้เด็กๆอืมไป
ครับ ใช่ใช่ใช่ผมคิดว่าคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะช่วยกันด้วยเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับ
ไม่ต้องห่วงแล้วอัลบั้มใหม่พี่ฮายก็ฟังได้
ใช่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 
ในช่วงบรรยากาศหรือเป็นกระแสอะไรแบบนี้เนื้อหาอยู่ในกระแสแบบนี้ไหม
ปาโลมาซาฟารีเวิลด์อะไรอย่างเงี้ยมี
อ๋อ กระแสเดียวกันป่ะครับเนี่ย กระแสปาโลมาใช่ไหม
อ๋อ
ซาฟารีเวิลด์ใช่ไหมโอเค
มีไหมนะ
มีมันมีช่วงที่ที่เราเราเล่าเป็น chapter ครับเหมือนมันจะมีช่วง chapter ที่เราเริ่มต้นก่อนแล้วเราก็ chapter ที่เราเริ่มมีคนรู้จักเพลงมันก็จะสดใส เราได้พี่เอ่อพี่เต๋า Your Boy ที เจ มา featuring ด้วยอยู่ใน chapter นั้นพอดีครับเป็นช่วงที่แบบสนุกสนาน แล้วก็เอา
แล้วมีช่วงมีช่วง dark ไหม
เออแล้วก็จะมีช่วง dark ช่วงที่แบบว่า ช่วงผมป่วยเป็น panic ครับก็จะเอามาเขียนเพลง ใช่เขียนแบบให้เห็นว่าชีวิตของผมมันเดินไปจุดนี้แล้วนะอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงที่ เอ่อเราได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของของความฝันเรื่องอะไรเงี้ยเรื่องที่เราเหมือน เอ่อเราเรา raise ประเด็นขึ้นมาประเด็นหนึ่งว่าแบบทุกคนไม่จำเป็นต้องมีความฝันก็ได้ บางคนอาจจะอยากแค่แบบว่าใช้ชีวิตให้มีความสุขแบบอุ่นๆแบบไม่จำเป็นต้องแบบว่าไป chase กับอะไรที่มันไกลตัวอะไรเงี้ยครับเราก็เขียนเพลงนั้นไว้เป็นเพลงสุดท้ายเพื่อให้รู้สึกว่าพวกคุณไม่ได้คิดผิดนะแล้วก็พวกคุณยังมีคนที่รู้สึกแบบเนี้ยอยู่ตรงนี้จริงๆหนึ่งในนั้นก็คือพวกเราอะไรเงี้ยครับเราอยากให้อัลบั้มมันมีคุณค่ามากๆใช่เราเราเรารู้สึกว่าเราไม่อยากทำแค่เพลงที่ไปไต่ชาร์ตอย่างเดียว ใช่เราอยากให้เพลงมันอยู่กับทุกคนไปแบบนานจริงๆเพราะเราไม่รู้ว่า วันเปอร์เซ็นต์ มันจะได้กลับมาอีกเมื่อไหร่มันเราไม่รู้ว่าเราจะได้ทำอัลบั้มอีกเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นเราอยากให้อัลบั้มนี้มันเต็มที่มากๆแล้วก็มันเป็นงานที่เราฟังเองแล้วเราก็ยังรู้สึก รู้สึกมากๆเหมือนเหมือนเหมือนคนฟังที่ที่ฟังศิลปินวงหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเขาเขียนอะไรทิ้งไว้ให้กับคนฟังให้กับวงการเพลงอะไรครับเราอยากเป็นแบบนั้นพูดไปเรื่อย
น้ำนิวถามว่าจะได้ฟังทั้งหมดตอนไหน
ๆวันที่ยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามนี้ครับ
ยี่สิบสามนี้จะได้ฟังพร้อมกันในสตรีมมิ่งตอนนี้ก็สามารถเข้าไปกด pre-save ได้แล้วครับ
Pre-save อัลบั้มกันได้เลย
ใช่ก็อยากให้ฟังค่อยๆไล่ไล่จากเพลงแรกไปจนถึงเพลงสุดท้ายเพราะเราเรียงเป็นเรื่องราวจริงๆ
ที่แบบเผื่อแบบจะมีคอนเสิร์ตมีอะไรยิ่งใหญ่ไหมคะแบบปีนี้
อันใกล้อันใกล้อยากมีคอนเสิร์ตทัวร์อัลบั้มก่อนครับ ใช่ก็อยาก
ใช้คำว่าทัวร์อัลบั้มนะไม่ใช่ไม่ใช่คำว่าเปิดอัลบั้มนะ
ใช่ จริงๆใช่จริงๆทุกคนอะถามถึงคอนเสิร์ตใหญ่แต่ว่าเอาจริงๆผมสองคนอะเป็นคนที่ยังไม่มั่นใจว่าเราจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ได้ ใช่ยังยังคิดอยู่
เพลงเราเยอะมากเลย
ใช่เราเพลงเราเยอะประมาณนึงแต่เรารู้สึกว่าเรายังอยากรวบรวมฐานแฟนเพลงอย่างการปล่อยอัลบั้มในวันนี้ก็เป็นสิ่งที่พวกเราคาดหวังเหมือนกันว่าเราจะได้เจอแฟนเพลงที่แบบเป็นแฟนเพลงของพวกเราจริงๆแล้วทำให้เราสามารถเอ่อคิดต่อได้ว่าเราจะสามารถจัดคอนเสิร์ตใหญ่ได้ขนาดไหนแต่ว่าทัวร์ของอัลบั้มอ่ะมีแน่นอนใช่แล้วถ้าเกิดเราอย่างที่เราเคยบอกว่าถ้าเราจัดคอนเสิร์ตใหญ่หลักๆได้แล้วเดี๋ยวเราจะจัดคอนเสิร์ตให้น้องๆแยกเลย
อืม
ใช่เพราะว่าเรารู้สึกว่า
ก็คือเรื่องอายุเลย
เลือกอายุเลยอยากแยกกันเลยอะไรเงี้ยครับเพราะ
หนูหนูเข้าได้ไหมคะ อายุสิบสองสิบสองค่ะ
อันนี้วัยวัยรุ่นอะไรครับ อันนี้วัยรุ่นฟันปลอมเอ้ยฟันน้ำนมใช่ไหม
เออวันน้ำนม
แซวเล่นแซวเล่น
อายุสิบสอง เข้าได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ แต่ว่าดื่มดื่มปกติดื่มไหมฮะ
ดื่มนม
อ่าดื่มน้ำดื่มน้ำได้ครับได้ครับ
เออ อันนี้เข้าได้เข้าได้
จริง ๆ วันนี้ผมสังเกตว่าทุกคนใส่มาไม่ขาวก็ดำอย่างเดียวเลยนะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะสีดำ
ซึ่งผมอะ happy นะ ผมรู้สึกว่า เออ อย่างน้อยได้มาคอนเสิร์ตที่แบบว่าเป็นสีดำสีขาวหมดเลย แล้วก็เออเอ้ยแต่ว่าได้อยู่ครับ อันนี้ยอดเยี่ยมนะครับ ได้เลย ใช่ใช่ one percent นะครับ อย่างที่บอกมันเป็นเรื่องของแง่มุม one percent บางทีสิ่งที่เราเห็นมันอาจจะเป็นแค่ one percent
อ่า
ใช่ฮะ มันอาจจะไม่ใช่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
เห็นไหมฮะทุกคนโลโก้มันมีความหมายนะ
อ่าปิดท้ายเนี่ยโลโก้มันคืออะไร
เราใช้ โลโก้มันคือ crop
อ๋อ
crop มันคือการ crop ให้เห็นแค่แง่มุมเดียว
อ๋อ
จริง ๆ แล้วถ้าเราซูมออกมามันอาจจะได้เห็นภาพกว้างมากกว่า มันเลยเป็นที่มาของโลโก้นี้ครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ใช่ใช่ใช่ก็นั่นแหละครับ
ฝากติดตามด้วยฝากติดตามด้วย
ไปไหนนะไปไหนนะ
ฝากติดตาม
ฝากอัลบั้มด้วยครับ
อัลบั้ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับผมใช่ครับ พวกเราก็ตั้งใจมาก ๆ แล้วก็หวังว่าอัลบั้มนี้จะเป็นเพลงที่มัน timeless เป็นอัลบั้มที่ timeless สำหรับทุกคน เพราะว่าพวกเราอยากให้เพลงนี้มันอยู่ แล้วก็เติบโตไปกับทุกคนนะครับผม หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับผม